ครับวันนี้จะมาเล่าประวัติอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเยอรมันเชื้อสายยิวนะครับ ที่มีสัญชาติสวิสและอเมริกันเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 20 โดยเป็นผู้ค้นพบและนำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ และได้มีส่วนร่วมในด้านการพัฒนากลศาสตร์ควอนตัมและจักรวาลวิทยา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี พ.ศ. 2464 จากการอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก และจากการทำประโยชน์แก่ฟิสิกส์ทฤษฎี อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2422 ที่เมืองอูล์ม ราชอาณาจักรเวือร์เทมแบร์ก สมัยจักรวรรดิเยอรมันครอบครัวของเขาเป็นชาวยิวแต่ไม่เคร่งครัดนัก อัลเบิร์ตเขาได้เข้าเรียนโรงเรียนประถมคาทอลิก เขาเข้าเรียนไวโอลินแม้เขาจะชอบสร้างแบบจำลองอุปกรณ์กลได้ในเวลาว่าง เขาถือเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้ช้า สาเหตุอาจเกิดจากการที่เขามีความพิการทางการอ่านหรือเขียน ความเขินอายซึ่งพบได้ทั่วไป หรือการที่เขามีโครงสร้างสมองที่ไม่ปกติ และหาได้ยากมากจากการชันสูตรสมองของเขาหลังจากการที่ไอน์สไตน์เสียชีวิต ซึ่งเขายกความดีความชอบในการพัฒนาทฤษฎีของเขาว่าเป็นผลมาจากความเชื่องช้าของเขาเอง โดยกล่าวว่าเขามีเวลาคิดถึงอวกาศและเวลามากกว่าเด็กคนอื่นๆ เขาจึงสามารถพัฒนาทฤษฎีเหล่านี้ได้โดยการที่เขาสามารถรับรู้ความรู้เชิงปัญญาได้มากกว่าและนานกว่าคนอื่นๆ
อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เริ่มเรียนคณิตศาสตร์เมื่อประมาณอายุ 12 ปี ต่อมาใน พ.ศ. 2437 เนื่องมาจากความล้มเหลวในธุรกิจเคมีไฟฟ้าของพ่อเขา ทำให้ครอบครัวไอน์สไตน์ย้ายจากเมืองมิวนิกไปยังเมืองพาเวียใกล้กับเมืองมิลาน ประเทศอิตาลี ในปีเดียวกันเขาได้เขียนผลงานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นหนึ่งขึ้นมา คือการศึกษาสถานะของอีเทอร์ในสนามแม่เหล็ก โดยไอน์สไตน์ยังอาศัยอยู่ในบ้านพักในมิวนิกอยู่จนเรียนจบจากโรงเรียน โดยเรียนเสร็จไปแค่ภาคเรียนเดียวก่อนจะลาออกจากโรงเรียนมัธยมศึกษา กลางฤดูใบไม้ผลิในปี พ.ศ. 2438 แล้วจึงตามครอบครัวของเขาไปอาศัยอยู่ในเมืองพาเวีย เขาลาออกโดยไม่บอกพ่อแม่ของเขาและโดยไม่ผ่านการเรียนหนึ่งปีครึ่ง รวมถึงการสอบไล่ ไอน์สไตน์เกลี้ยกล่อมโรงเรียนให้ปล่อยตัวเขาออกมา โดยกล่าวว่าจะไปศึกษาเป็นนัก ษาแพทย์ฝึกหัดตามคำเชิญจากเพื่อนผู้เป็นแพทย์ของเขา โรงเรียนยินยอมให้เขาลาออก แต่นี่หมายถึงเขาจะไม่ได้รับใบรับรองการศึกษาชั้นเรียนมัธยม แม้ว่าเขาจะมีความสามารถชั้นเลิศในสาขาวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ แต่การที่เขาไร้ความรู้ใดๆทางด้านศิลปศาสตร์ ทำให้เขาไม่ผ่านการสอบคัดเลือกเข้าสถาบันเทคโนโลยีแห่งสมาพันธรัฐสวิสในเมืองซูริก ทำให้ครอบครัวของเขาต้องส่งเขากลับไปเรียนมัธยมศึกษาให้จบที่อาร์ลอในสวิตเซอร์แลนด์ เขาสำเร็จการศึกษาและได้รับใบอนุญาต และได้รับใบอนุปริญญาในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2439 และสอบเข้า ETH ได้ในเดือนตุลาคม แล้วจึงย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองซูริกในปีเดียวกัน เขากลับมาที่บ้านเกิดของเขาเพื่อเพิกถอนภาวะการเป็นพลเมืองของเขาในเวือร์ทเทมบูร์ก ทำให้เขากลายเป็นผู้ไร้สัญชาติ ใน พ.ศ. 2443 เขาได้รับประกาศนียบัตรสำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสมาพันธรัฐสวิส และได้รับสิทธิพลเมืองสวิสในปี พ.ศ. 2444 หลังจากจบการศึกษา ไอน์สไตน์ไม่สามารถหางานสอนหนังสือได้ หลังจากเพียรพยายามอยู่เกือบ2 ปี พ่อของอดีตเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งก็ช่วยให้เขาได้งานทำที่สำนักงานสิทธิบัตรในกรุงเบิร์น ในตำแหน่งผู้ช่วยตรวจสอบเอกสาร หน้าที่ของเขาคือการตรวจประเมินใบสมัครของสิทธิบัตรในหมวดหมู่อุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าในปี พ.ศ. 2446 ไอน์สไตน์ก็ได้บรรจุเข้าเป็นพนักงานประจำหลังถูกมองข้ามมานานจนกระทั่งกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจักรกล ไอน์สไตน์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2498 ด้วยโรคหัวใจวายที่เมือง พรินซ์ตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา
ผลงานของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ทฤษฎีสัมพัทธภาพ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง รากฐานของจักรวาลเชิงสัมพันธ์ และค่าคงที่ของจักรวาล ขยายแนวความคิดยุค นิวตัน สามารถอธิบายจุดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดของดาวพุธได้อย่างลึกซึ้ง ทำนายการหักเหของแสงอันเนื่องจากการ แรงโน้มถ่วงและ เลนส์ความโน้มถ่วง อธิบายการเกิดปรากฏการณ์ของแรงยกตัว ริเริ่มทฤษฎีการแกว่งตัวอย่างกระจ่างซึ้ง อธิบายการเคลื่อนที่ของ เบาของ โมเลกุล ทฤษฎีโฟตอน กับความเกี่ยวพันระหว่างคลื่น อุณหภูมิ ซึ่งพัฒนาจากคุณสมบัติอุณหพลศาสตร์ของแสง ทฤษฎีควอนตัมเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของอะตอมในของแข็ง ซีโร่พอต เอนเนอร์จิน อธิบายรูปแบบย่อของสมการของชเรดิงอะไรวะ ชเรดิงเงอร์ อีพีอาร์ พาราด็อกซ์ ริเริ่มโครงการทฤษฎีแรงเอกภาพ อ่านไม่ออกว่ะเนี่ย
เสร็จแล้ว